เจ้าลีโอแม่มาเบิ่งมันได้ลูกมาเฮาแม่จังใดเออนี่ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปโอ้โอ้โอ้ระวังระวังลูกระวังครับระวังครับ เอิงแน่มึงมึงแม่สิพาชมมันพุ่นนะมึง นี่เจ้าลีโอครับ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 ลูก นี่จะไปจะไปเห็ดมันแม่หักเด้อมันแม่สิหักได้อลูก นี่พี่น้องค่ะปลูกได้แล้วพี่น้อง กำลังงามนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ได้บ่ นี่เฮาถอนออกแล้วเฮาก็มาปลูก กำลังสวยกำลังงามเลยจ้า มังกรขาว มังกรขาว เจ้าวีโก้ลงไปในร่องลูกป่ะ นี่โอ้ยพี่น้องลูกลูกหลาย <laughs> พี่น้องนางเอกแจ๋มลูกลูกหลายคักแน่ <laughs> เอออันนี้ปลานี่เฮายังบ่ทันได้กู้บ่ทันถอนค่ะพี่น้อง นี่จ้ากำลังสลัดใบเต็มที่แล้วล่ะนะคะ เอามาเอาปากซุบบูดแม่จังไหนลูก อ่อนอัวดีดีนี่ไหม อ่อนอัวดีดี <laughs> เจ้าวีโก้เจ้าลีโอ พอได้อยู่ อันได้เว้าได้จานำนี่ล่ะพี่น้อง นี่นะคะ มาชมปลามันจ้าปลูกใหม่อันนี้คือฉีดยาคุ้มยาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ตอนเฮาก่อนเฮาสิปลูกเฮาก็คือ แช่ฮอร์โมนไว้มื้อนี้ฟ้าครึ้ม ฝนรินปล่อยๆค่ะ เกิดดีอยู่ค่ะพี่น้องหม้องใดเฮาบ่เกิดก็เฮาก็สามเฮาก็ อ่า ซ่อมไป โอ้ยวีโก้แม่ลูกมามามาเลยมาเลยไปไปพี่น้องพาลูกออกจากป่ามันก่อนบ่ไหวบ่ได้บ่ได้ <laughs> บายบายก่อนครับบายบายก่อนครับ บายบายก่อนลูกบายบายก่อนครับ